มีหลายคนบอกให้ข่อยรีวิวระบบน้ำให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ก็เลยสิมารีวิวระบบน้ำให้ทุกคนเบิ่งถ้าคอมเมนต์ใดที่ข่อยบ่ได้ตอบก็ขอโทษหลายๆเด้อทุกคน บางทีมันก็บ่เห็นหั้นนะมันมีหลายคอมเมนต์แฮงจังใดก็ฝากเฟซแหน่เด้อทุกคนอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันนำเด้อน้ำที่ใช้ในการหดเครื่องข่อยก็คือแม่น้ำของเด้อทุกคนส่วนข่อยน่าจะติดท่าและก็ติดกับน้ำของเลยแถวแคมของแคมท่าเวลาที่น้ำบกเขาเจ้าก็จะมักมาปลูกหมากถั่วดินแล้วก็ปลูกหมากถั่วไว้บ่อนนี้เลยทุกคนเพราะว่าปลูกหมากถั่วดินนะมันจะปลูกง่ายและก็บ่ได้หดน้ำนำมีแต่ปลูกไว้แล้วก็รอมื้อลกเลยทุกคนปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่หั้นนะฝากของพังนั่นก็จะเป็นอำเภอธาตุพนมเลยทุกคนถ้าพี่น้องคนไทยเบิ่งก็อย่าลืมคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจกันนำเด้อคือตอนที่ข่อยน้อยๆนะข่อยมักฝั่งไทยแฮงขนาดเลยปลูกหมากถั่วดินขายในเมื่อก่อนก็คือพี่น้องคนไทยเพิ่นจะข้ามมาซื้อและตอนกลางเว้นก็คือข้ามไปซื้อของกินอยู่ฝั่งนั้นเลยทุกคนคือในเมื่อก่อนนะมันไปมาหากันคือสะดวกสบายแฮงวิธีข้ามก็คือเฮาจะขี่เรือน้อยๆแบบนี้ข้ามไปซื้อเลยทุกคนตอนเที่ยงก็มักข้ามไปซื้อเฟอแล้วก็ซื้อน้ำเย็นๆมากินคือดินแถวแคมคลองนะมันเป็นดินที่ปลูกหยังก็งามเบิดเลยทุกคนเพราะว่าหน้าฝนนะน้ำคลองก็จะขึ้นมาท่วมดินบ่อนนี้เบิดเลยมันก็จะเป็นดินใหม่ทุกปีเพราะว่าน้ำท่วมแล้วนะอันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงก็คือบรรยากาศดีแฮงเลยทุกคนคือหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งน้ำกระบกแฮงเลยทุกคนถ้าไปมาหากันสะดวกในมื้อก่อนก็น่าจะดีเนาะตอนจำความได้คือใช้ชีวิตบ่อนนี้ม่วนแฮงขนาดเลยทุกคนเอาเลยทุกคนเว้ามานี่ก็หลายแล้วก็เลยสิมาต่อเรื่องระบบน้ำก็คือเราดูดจากน้ำคลองขึ้นมาบ่อนนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าเมตรนี่แหละทุกคนคืออยู่สวนข่อยนะมันจะมีอ่างพักน้ำเลยทุกคนคือเวลาที่ข่อยหดมักซีดาแบบนี้นะทุกคนมักซีดาข่อยจะมีสายน้ำหยดอยู่สิบเซนแต่ถ้าน้ำมันแห้งเกินไปมันก็จะขึ้นอ่างแบบนี้เลยหลังจากที่น้ำขึ้นอ่างแล้วก็จะหดมักคุงต่อเลยทุกคนตอนนี้น้ำก็คือสะดวกสบายแห้งทุกคนมักคุงข่อยทั้งเบิดก็จะมีหกร่องเลยทุกคนเวลาข่อยจะหดมักคุงก็ต้องเปิดน้ำใส่อ่างแล้วมันก็จะไหลไปตามน้ำหยดเลยทุกคนคือแต่ละมื้อที่ออกมาสวนส่วนหลายก็จะมาหดน้ำแบบมักพริกและก็มักคุงและก็เสียหญ้าไปนำอะไรทุกคนขนาดเสียหญ้าทุกมื้อหญ้าก็ยังเกิดหลายขนาดนี้เลยมักแตงตอนนี้เฮากำลังเขียวงามกำลังออกดอกออกหมากเลยทุกคนเครื่องปลูกทั้งเบิดที่ก้าวมาก็คือมีแต่ข่อยปลูกคนเดียวแล้วก็รักษาคนเดียวเลยเด้อทุกคน